ขึ้นโหดเหมือนโกรธใครเมื่ออยู่ดีๆนะครับผมทาง Apple ได้ประกาศปรับราคาค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมขึ้นราคาอีก 990 บาทนะครับผมรวมถึง iPad แล้วก็ MacBook ด้วยนะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับก็อยู่ดีๆก็งงกันไปนะครับผมเมื่อ Apple ปรับราคาค่าเปลี่ยนแบตขึ้นเฉยนะครับผมซึ่งปกติมันก็แพงเลยนะครับผมอันนี้ปรับขึ้นไปกว่า 990 บาทนะครับผมแล้วก็จะมีผลในวันที่ 1 มีนาคมปีนี้แล้วนะครับและรุ่นที่มีผลนะครับผมก็คือ iPhone 13 Series แล้วก็รุ่นต่ำกว่านั้นนะผมไม่ว่าจะเป็น iPhone 12 Series 11 Series iPhone 10 ทุกรุ่นนะครับผม iPhone 8 ทุกรุ่น iPhone 7 ทุกรุ่น iPhone 6 6s ทุกรุ่นนะผมรวมถึง iPhone SE ทุกรุ่นด้วยนะครับซึ่ง iPhone รุ่นทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้นะครับผมค่าเปลี่ยนแบตจะปรับขึ้นอีก 990 บาททุกรุ่นนะครับผมยกเว้น iPhone 14 Series นะครับผมซึ่งปัจจุบันน่ะค่าเปลี่ยนแบตเขาอยู่ที่ 3,850 บาทนะครับผมตัวนี้จะยังไม่ปรับนะครับผมยังเป็นราคาเดิมแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูราคาค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone แต่ละรุ่นนะครับผมว่าหลังจากที่เขาปรับราคาขึ้นแล้วเนี่ยจะมีราคาเท่าไหร่กันบ้างเริ่มกันจาก iPhone 13 Series 12 Series 11 Series แล้วก็ iPhone 10 Series ทุกรุ่นนะครับผมราคาเดิมเขาอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับผมปรับขึ้นอีก 990 บาทนะครับผมราคาใหม่จะอยู่ที่ 3,290 บาทและสำหรับ iPhone 8 ทุกรุ่นนะครับผม iPhone 7 iPhone 6 รวมถึง iPhone SE ทุกรุ่นนะครับผมราคาเดิมเนี่ยเขาอยู่ที่ 1,600 บาทนะผมหลังจากที่ขึ้นไปอีก 990 บาทแล้วเท่ากับว่าราคาใหม่จะอยู่ที่ 2,590 บาทส่วน iPad นะครับเขาก็มีการปรับราคาค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะผมโดยขึ้นราคาไปอีกที่ 1,499 บาทนะครับผมโดยมีผลกับรุ่นดังต่อไปนี้นะครับผม iPad Pro 11 นิ้ว Gen ที่ 3 แล้วก็ Gen ก่อนหน้านั้นนะครับผม iPad Pro 12.9 Gen ที่ 5 แล้วก็ Gen ก่อนหน้านั้นนะครับรวมถึง iPad Pro 9.7 นิ้ว แล้วก็ iPad Pro 10.5 นิ้ว แล้วก็ iPad Air Gen 5 แล้วก็ Gen ก่อนหน้านั้นนะครับผม iPad mini Gen 6 แล้วก็ Gen ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับและสำหรับ MacBook นะครับก็มีการปรับราคาค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับ MacBook Air ทุกรุ่นนะครับผมปรับราคาขึ้นอีก 1,100 บาท MacBook และ MacBook Pro ทุกรุ่นนะครับผมปรับราคาขึ้นอีก 1,409 บาทก็ถือว่าการปรับราคาครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอยู่ดีเขาก็ปรับราคาขึ้นเฉยเลยนะแล้วก็ปรับเยอะมากทีเดียวนะครับผมและสำหรับใครที่กำลังใช้งานตัวเครื่อง Apple อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone หรือว่า MacBook นะครับผมรีบเช็คอุปกรณ์ของเราเลยนะครับผมว่าถึงคราวที่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือยังผมถ้าคิดจะเปลี่ยนเนี่ยรีบเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผมเพราะว่าราคาใหม่เนี่ยเขาจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมปีนี้นะครับผมยังไงเพื่อนๆเช็คกันเลยนะครับผมว่าถึงคราวที่จะเปลี่ยนหรือยังนะครับผมและถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนโยบายการขึ้นราคาค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Apple ในครั้งนี้นะผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ